ความสัมพันธ์ไทยนะครับกับประเทศเพื่อนบ้าน จริงๆเป็นหัวข้อกว้างๆนะครับ ที่พยายามจะบอกว่า ในมุมมองของเราเนี่ยนะครับ มองประเทศเพื่อนบ้านของเรายังไงนะครับ เป็นแบบไทย centric นะครับ มองประเทศเพื่อนบ้าน วันนี้มองแบบไทย centric มองจากเราออกไปข้างนอกนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆด้วยความที่หัวข้อมันกว้างมากนะครับ แล้วผม ดูแล้วเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านเรานี่ถ้าใกล้ที่สุดตอนนี้นี่ก็อาเซียนนะฮะ อาเซียน ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงบ้างนะครับ
ปัจจุบันมีรายการวิทยุของตนเองเรื่องรู้จักอาเซียนนะครับทุกเช้าวันเสาร์ช่วง แปดโมงถึง เก้าโมงเช้าที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ เอ่อ เอ้ย เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ จำจุดห้ามันประเทศไทยนะครับ ก็จัดมาแล้วหนึ่งปีนะครับก่อนหน้านี้ก็ จัดวิทยุสถานีนี้มา รวมก็ประมาณ สิบห้า ปี ก่อนหน้านี้ก็จะกลายเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวนะครับในประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากว่ามีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหนเนี่ยก็เอามาเล่าสู่กันฟังอย่างเช่นอาเซียนเรียนรู้นะครับ ผมพานักศึกษาไปที่ฮานอยฮาลองเบย์นะครับ สามวันสองคืนนะครับผมก็จัดรายการได้อีกสี่ตอนหนึ่งเดือนนะครับก็คือเอาสิ่งซึ่งเราเดินทางเรียนรู้เนี่ยมาบวกกับสิ่งซึ่งเราไปเอาหนังสือพิมพ์นะครับของในเวียดนาม แล้วก็หนังสือพิมพ์นี้จะมีภาษาอังกฤษเวลาเราเข้าไปที่โรงแรมไหนเนี่ยมันจะมีเสียบอยู่นะครับเราก็ดึงหยิบมาบวกกับมันมีหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะครับซึ่งพวกนี้มันจะทำให้เราเอามาเพื่อ เข้าใจ สิ่งซึ่งเป็นประเทศนั้นๆในปัจจุบัน โลกของเราตอนนี้ถ้าพูดไปถ้ามองจากคนไทยนะครับเรามองประเทศเพื่อนบ้านหนึ่งเรามองย้อนอดีต เรามองเรามองแต่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านในโลกของอดีตกาล นะครับว่าเราสัมพันธ์กันอะไรแค่ไหนแต่พอถึงปัจจุบันนะครับเราแทบไม่รู้จักเลย เราไปดูตามตลาดหนังสือที่กำลังวางขายกันอย่างมโหฬารนะครับขึ้นชื่อว่าประเทศนั้นประเทศนี้และอาเซียนมันกล่าวเป็นเรื่องอดีตหมดเลยแต่ถ้าถามว่าตอนนี้เวียดนามเป็นยังไง หนังสือหนังหาและองค์ความรู้ตรงนี้จะขาดวิ่นเลยนะครับซึ่งตรงนี้เองก็คือจุด จุดที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณูปการที่จะทำให้ผมกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญของประเทศนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งคนไม่ยอมอ่าน อย่างเช่นปีที่แล้วนะครับเป็นปีที่เกี่ยวกับอาเซียนบูมที่สุดเลยนะครับผมเดินทางทั่วประเทศเพื่อคุยเรื่องอาเซียนนะครับคุยหัวข้อเดียวนะ ทั้งประเทศเลยทั้งปีเลยนะครับ คนก็ถามว่าทำไมอาจารย์ถึง เป็นผู้เชี่ยวชาญอาเซียน ผมก็บอกว่าผมไม่ได้รู้เรื่องอาเซียนเลยไม่รู้เรื่องเท่าๆกันน่ะแต่คนอื่นเนี่ยไม่อ่านผมแค่อ่านนิดหน่อยแล้วผมก็เอาไปขยับขยายความนะมันก็กลายเป็นว่าผมรู้ที่จริงแล้วมันค่อยๆเติมทีละนิดทีละหน่อยมันก็ทำให้เราเห็นภาพของประเทศต่างๆในมุมมองของเขาเอง คือสังคม สังคมไทยเป็นสังคมที่มักทำให้เรามองประเทศเพื่อนบ้านในมุมของเรานะครับแต่เราไม่พยายามไปยืนอยู่บนจุดของเขานะครับและมองว่าเขากำลังอยู่ตรงไหนเขาคิดอะไรเขาฝันอะไรเอาแค่ความคิดความฝันอย่างเช่นสังคมไทยมีความฝันไหมมีแล้วประเทศอื่นมีความฝันไหม เอาแค่ความฝันเนี่ยมันทำให้เราเข้าไปหาความฝันของเขาแต่ละประเทศเนี่ยจะมีรสนิยมมีวัฒนธรรมของตนเองมีวิธีคิดของตนเองนะครับอย่างเช่นเวลาจัดงาน จัดงานในรัฐศาสตร์เนี่ยเราก็ไปเอาคนที่เชี่ยวชาญของแต่ละเรื่องแต่ละประเทศมาเนี่ย เอาเขามาพูดนะครับแล้วเราก็จ่ายเขา สามพัน ใช่ไหมแต่สิ่งที่เราได้ก็คือเรากลายเป็นผู้เก็บเกี่ยวความรู้จากเขานะครับแล้วก็เอามาสอนนักศึกษาต่อเขาเรียกว่าสิ่งนี้คือวิธีการที่เราเอ่อผมใช้ เป็น คำที่เรียกว่าการ ขมายความรู้จากคนอื่น เราอ่านไม่ทั่วหรอกเราคิดไม่ทั่วเราต้องฟัง การฟังจึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้ นักศึกษาไทยเนี่ยเชื่อไหมครับว่าเวลาผมให้สรุปบทความเนี่ย ในสิ่งที่อ่านไม่ว่าจะเป็นบทความสั้นๆหรือยาวๆสิ่งหนึ่งที่นักนักศึกษาหรือว่าไม่ว่าปริญญาตรีโทเอกทำนะครับคือสรุปตามใจที่ตัวเองคิด ไม่ได้สรุปในสิ่งที่เขาเขียน คือพูดง่ายๆว่าอคติมันฝังอยู่ในนี้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างปัญหาที่กำลังจะมาถึงคือศาลโลกข้อพิพาทเขตแดนปราสาทไทยกัมพูชานะครับปราสาทพระวิหารเนี่ย ใช่ไหมครับว่าผมให้อ่านบทความที่ดีที่สุดของอาจารย์คนหนึ่งที่ชื่อธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์นะครับเรื่องวาทกรรมเสียดินแดน คือบทความนี้เป็นบทความ เพื่อชี้ให้เห็นว่า ความคิดของคนไทยในรอบหนึ่งร้อยปีของผู้ปกครองไทยมองยังไงกับปัญหาดินแดน และ ประเทศไทยเนี่ยเราเชื่อได้ไงว่าประเทศไทยเนี่ย เสียดินแดน นะครับทำไมดินแดนของประเทศไทยจึงเป็นรูปขวาน นะครับทำไมทุกคนมองว่าก็เสียเสียไปจึงเหลือเท่าขวาน นะครับผมพยายามชี้กลับไปใหม่ว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ห้ามองจากตัวผู้ปกครองจริงๆแล้วเขาไม่ได้มองว่าเขาเสียดินแดน เขามองว่าเขาอะได้ <laughs> นะครับเขาได้รัฐล้านนาทั้งหมดนะครับอย่างตรงไปตรงมา กษัตริย์ราชวงศ์ล้านนาพังทลายไปหมดนะครับเขาได้ปัตตานีมาเขาได้สตูลมาเป็นของแถมที่เขาตัดจากเคดะ เขาได้ภาคอีสานทั้งหมดนะครับซึ่งกรุงเทพแทบไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับภาคอีสานเลย พูดง่ายว่าถ้ามองจากสมัยรัชกาลที่สาม สี่ ห้าประเทศไทยแท้นะครับในสำนึกของผู้ปกครองสยามมีอยู่เท่านี้ แต่สิ่งที่เป็นประเทศไทยไม่แท้มีอยู่เท่านี้ ถ้าเอาไปแค่เอาประเทศไทยไม่แท้ไปลบด้วยประเทศไทยแท้ก็เท่ากับสิ่งซึ่งได้มา แต่พอการเวลามันเดินทางมามันพลิกกลับโดยกลุ่มนักเรียนนอกอีกชุดหนึ่งนะครับที่กลับมาพร้อมกับการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า ไม่เราเสีย คือมันกลับตลปัดในเรื่องของ การใช้ซอสและการวิธีคิด นี่ก็คือสิ่งซึ่งง่ายๆคราวนี้ไอ้บทบทความเช่นวาทกรรมเสียดินแดนของผมเนี่ยผมก็ให้นักศึกษาอ่านรวมทั้งปริญญาเอกที่ผมไปสอนด้วย ปรากฏว่า นักศึกษาสรุปได้ดีหมดเลยแต่เริ่มต้นว่าเราเสียดินแดนสิบสี่ครั้ง อะไรผมไม่เคยเขียนในบทความเลยนะครับว่าเราเสียดินแดนแต่หมายความว่าใจ ใจมันถูกฝังและเชื่ออยู่แล้วแล้วอ่านบทความของผมบนท่ามกลางความฮึดฮัดนะครับคือพูดง่าย สิ่งที่นักศึกษาอย่างเช่นปริญญาตรีเหมือนกันผมให้อ่านทุกปีนะครับสิ่งซึ่งนักแล้วผมให้เขียนด้วยจริงๆแล้วนักศึกษาคงอยากตำหนิผมถึงความไม่รักชาตินะแต่นักศึกษาก็ไม่กล้าเพราะว่าเป็นอาจารย์นะแต่เขียนทั้งหมดสรุปทั้งหมดไม่ใช่บทความของผมเลย คือ แค่เริ่มต้นในการอ่านว่าสรุปว่าบทความนี้คืออะไร จิตที่อยู่ วิธีคิดที่อยู่ภายในกายของเราเนี่ยก็ไม่อาจยอมรับในเชิงวิธีการได้ดังนั้นมันมันจึงเป็นปัญหาสองด้านของเราในปัจจุบันคือด้านหนึ่งนะครับในแง่มุมของคนไทยก็คือมองทุกอย่างนะครับเป็นเสมือนหนึ่งว่าใครๆก็รังแกเรานะครับเราสูญเสียทุกอย่างจนถึงทุกวันนี้ ขอขอเน้นย้ำอีกหน่อยนะ เรามักอธิบายถึงประวัติศาสตร์ไทยว่าเราเนี่ยอพยพยกย้ายมาจากตอนใต้ของจีนไม่ว่าจะไกลไปถึงอันไตหรือไม่นะ พูดไงอพยพมาก็เท่ากับว่ามาเบียดแทรกคนอื่นเขาใช่ไหม แต่ตรงเนี้ยตัวเองทำลืมเลยนะเราอพยพมาจากนู้นจากนี้แล้วเราก็ถอยไปไม่ได้อีกแล้ว แล้วเราก็ไม่ไม่อธิบายเลยว่าดินแดนนี้เป็นของใครมาก่อน คือตรรกะในการอธิบายเนี่ยมันบิดเบี้ยวมัน วินมันแหว่งตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เราอธิบายในตัวของตัวเราเองนะครับคราวนี้พอตอนนี้ คนไทย ไม่ ไม่พยายามที่จะเปิดตาในการเข้าใจว่าแต่ละ ไม่ใช่คนไทยหรอกทั่วโลกแหละนะครับ ไม่พยายามเปิดตาว่าแต่ละประเทศเขามี ข้อจำกัดและแรงกดดันของแต่ละในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสภาพทางภูมิศาสตร์ ประชากร การดำเนินงานทางเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่นนักท่องเที่ยวไทยเวลาไปเมืองจีนนะ ประเทศจีนกลับมานะครับ เขียนและคุยกันเรื่องเดียวก็คือ ห้องน้ำเมืองจีนแย่มาก ความทรงจำของการไปดูเซี่ยงไฮ้ทั้งหมดคือห้องน้ำ นะโดยที่ไม่คิดเลยว่า ทั้งหมดที่เวลาเราขึ้นไปดูบนหอไข่มุกของเขาเนี่ย เขายิงไฟทั้งหมดนะครับ ในค่ำคืนมูลค่าของแสงไฟที่เขาบังคับให้เปิดทุกตึกนะหนึ่งล้านบาทของค่าไฟ เพื่อโชว์ความโชว์ความเป็นมหาอำนาจ <laughs> แต่ความสุขดูทั้งหมดความทรงจำเหลือที่ห้องน้ำไม่มีประตู <laughs> มันมันมันคัดสรรสิ่งซึ่งเป็นความทรงจำได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับ อย่างเช่นคนไทยไป อย่างเช่นผมไปที่มันดาเลย์ใช่ไหมครับ ไปอยู่ที่หน้าโรงแรม มันดาเลย์ฮิลตรงเชิงเขานะโรงแรมหรูมากเลยฉับพลันนั้นไฟก็ดับ นะครับโรงแรมไฟดับนะครับ เราก็ตกใจนะครับคนแถวนั้นบอกว่าโอ้ยธรรมดานะครับ ไฟดับเป็นเรื่องธรรมดาเพราะพวกเราก็นั่งคิดโอ้โหอย่างนี้มันมันไม่เหมาะสมกับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็ผมก็คิดว่าเอ้าดับก็ดับผมก็เลยเดินไปอยู่ข้างหน้าโรงแรมมีร้านค้าเล็กๆนะครับอยู่หัวมุมของโรงแรมมันเดเลฮิลอาจารย์งวดหลังไปที่นี่นะครับ perfect มากในการที่จะสัมมนาในรู้จักเพื่อนบ้านนะครับที่มันเดเลร้านค้าเล็กๆผมก็ถามว่านี่ไม่กลัวเลยมาตั้งร้านอยู่โดดเดี่ยวขนาดเนี้ยนะครับไม่กลัว วัยรุ่นก็บิดมอเตอร์ไซค์กันเต็มเลยฮะไม่กลัวโดนปล้นโดนจี้เลย <laughs> เจ้าของร้านบอกว่าโอ้ยอยู่มาไม่มีใครปล้นเลย ผมเอ้าเป็นไปได้ไงมืดๆอย่างนี้มันน่าปล้นนะโอ้ปล้นดิโดนตืบไต คือสังคมของพม่าแม้ว่าจะเป็นสังคมเผด็จการแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำให้ ตอบต่อชีวิตของคนในสังคมคือวัยรุ่นห้ามซ่านะครับ ถ้าซ่า เก็บเลยเด็ดเลย แรงกดดันทางสังคมทำให้ คือพูดง่ายเดินในพม่าปลอดภัยกว่าเดินใน รั้วรั้วข้างนอกรังสิต <laughs> รั้วข้างนอกรังสิตลองไปดูดิข่าวจี้เจอปล้นปล้นกันเต็มเลยนะแต่เดินในท่ามกลางความมืดพอเราเรียนรู้เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าพม่าปลอดภัยมาก นะครับ อย่างเช่นไปสิงคโปร์นะครับ คนไทยเนี่ยนึกออกแต่เรื่องสถานที่ท่องเที่ยวของสิงคโปร์แต่คนไทยไม่เคยคิดเลยว่าทำไมสิงคโปร์เนี่ยจึงเอาต้นฉำฉาเนี่ยคุมเมืองทั้งเมืองได้ ในขณะที่ต้นฉำฉาตลอดแนวถนนหลวงของไทยเนี่ยถูกตัดไปทำเขียงหมดเลย ช้ำชาในในสังคมไทยถูกมองว่าเป็นไม้เปราะและทำให้เกิดอันตรายต่อรถต่อลาได้แต่สิงคโปร์เอาฉำฉาคุมทั้งเกาะ ผมก็นั่งคิดนะแล้วทำไมสิงคโปร์ไม่กลัวฉำฉาตกลงมา เห็นไหมครับพอเรามองอีกมุมหนึ่งจากมุมของเขาเนี่ยเขามองว่าฉำฉาคือต้นไม้ที่คลุมแล้วทำให้คนเดินโล่งที่สุด เขาคิดถึงคนเดินถนน แต่เราคิดฉำฉาที่คุมถนนนั้นจะทำให้รถบาดเจ็บเราคิดถึงรถนะครับ การท้าทายของชีวิตในสิงคโปร์ก็คือการท้าทายบนท้องถนน ลองลองก้าวลงสู่ท้องถนนในสิงคโปร์แล้วเราจะพบว่ารถรถมีแนวโน้มเบรกถ้าเราเดินบนทางม้าลาย แต่พอเราก้าวบนทางม้าลายในกรุงเทพรถมีแนวโน้มเหยียบคันเร่งนะครับแล้วให้เราถอยกลับไป นี่คือแค่แค่มุมมอง เอ๊ะทำไมเขาจัดระเบียบวัฒนธรรมชีวิตได้อีกแบบหนึ่งแล้วเราเป็นอีกแบบหนึ่งหรือกรณีของเวียดนาม เวียดนามเป็นเมืองต่างๆเมืองเมืองใหญ่ของเวียดนามเนี่ย เป็นเมืองที่มีสวนสาธารณะกระจายตัวอยู่กลางเมืองมากที่สุด และไอ้ต้นมะฮอกกานีที่ปลูกเมื่อร้อยปีที่แล้วของเวียดนามอ่ะมันใหญ่สองคนโอบ แต่มะฮอกกานีของเรานะครับที่เพชรบุรีที่ปลูกรุ่นราวคราวเดียวกันอ่ะมันใหญ่ประมาณหนึ่งกำมือ <laughs> คือรุ่นร้อยปีเดียวกันนะครับแล้วมันก็ตัดเหลือแค่ตอนะครับผมก็ถามว่าทำไมตัดตัดแค่ตอเขาบอกว่าเพื่อให้มันแตกหน่อใหม่ <laughs> ในขณะที่มะฮอกกานีของกลางเมืองฮานอยกลางเมืองไซง่อนนะมันโตสูงเสียดฟ้า วิธีคิดของต้นไม้ แม้แต่พม่าในย่างกุ้งนะครับในย่างกุ้งในมันดาเลย์ในทุกเมืองเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นมา